ตอนนี้ก็ย่างตัวมันนะคะ ย่างตัวนะจ๊ะนะคะนะคะ แซ่บๆนี่นะ นี่ปลาหมึก ย่างปลาหมึกย่างลูกชิ้นหนึ่งกุ้งเนี่ยอยู่นี่ปึ้ง เป็นอย่างว่ามันจะค่อยเป็นสีดิ กุ้งมันสีแดงด้วยพี่น้องเบิ่งในกล่องมันคือจังเป็นสีนี่ น้ำตามันย้อยนี่
หายังกดเดียว
อย่างนั้นซุกๆแน่ กินของเสียเลย
อย่านอนยาม กินยามเป็นแต่ยาน
เรียบร้อยแล้วพี่น้องมาเด้อกินน้ำกันเลยจ้า กุ้งนึ่ง น้ำจิ้มซีฟู้ด ลูกชิ้นย่างปลาหมึกย่างแซ่บๆน้ำกันเลยจ้า มาเลยจ้า มาพี่น้องมาเด้อกินข้าวด้วยกัน แกงหวายอ้อมหวายเนาะอ้อมหวายใส่หมู นี่มาเด้อมาเด้อ อันนี้น่องวัว
แล้วไปพอไม่ไม่ซันอีกจนเพีย
อันน้ำจิ้มอาถาดมาเด้อมาเด้อ
ดีก็คือกินหน่อย
มา
เร็ว
พี่น้องสวัสดีค่ะเมื่อกี้ข่าวเด้อพี่น้องเอ้ย
อืม
ของแบก
เออสิเป็นหยังเป็นนั่งโลด นั่งโลด
มาพี่ยายสมเจ้า
เอามา
เจ้า
กูให้กูวันเด้ออย่าสมากวนกันเด้อ
ค่ะโอ๊ต กินให้อร่อย
อีกแน่อันนึงนะ ใส่น้ำจิ้มดูว่า
โทษโทษพี่น้อง กินข้าวอร่อยค่ะ นี่บอน้ำจิ้มบอ
ที่เป็นนอกไม่นอก
จานเป่าว่าใส่กลางน้ำก็ได้
ทำพูดเด้ออีแดงข้าวข้าวข้าวนี่อย่างนั้น
กินก่อน
ของอยู่แต่ไม่ตอนกินอยู่
ไปจากที่ก่อน ที่ก่อนหนูก็ได้กิน
นอกเว้ยแต่ว่าดูกินมันนอกเว้ย
แกงหวานแสบแล้วมันบริขมเด้ ให้ร้านขม มืออื่นไปซื้ออีกเด้อ หืม
โอ้ยไปเดี๋ยวไปผูไปโลกุล่าหอดสิ้นเดือนยังวะ
อาจจะไปเด็กบ่
เดี๋ยวที่ข่อยบ่ เว้ยกระโดดขึ้นฮอด
เอา
อัน นี่กั้นสองหุ่น
เอาอย่างให้เอาจานก่อน
แม่มทางในเห็นจังไหนเว้ยเดี๋ยว เดี๋ยวหันมาทางไหนจังไหน ทางไหนล่ะ
ลุงข่อยไปนั่งรักษานี่ว่าจังซี่
เอาเจ้าเอาไปไง ได้ยังกระทางเจ้า
ขอสอนกันเลย
เนี่ยซ่อนไปตัวนี้
แกงหยัง
อันนี้อ่อมน้องวัว
เออ
อย่าเผลอมาตัก
โอ้ยตักกระ
อันนี้สองคนกินอันเดียวกัน
กินไหนเบิดแนวคือกัน
เนียน
เอาเดี๋ยวถึงน้องว่าบ้าง
เอาลูก
เนี่ย
เอาใหญ่มากก็เอาน้องมา
บ่
คือทานยายแต่ว่าอันไหน
ของเจ้าของข่อยหันหาคนละอัน
มีของหมูอยู่
ข่อยจะกินหยังก็ไม่ได้สั่งของไง
ก็จะกินยังจะไปเลือกเอา ไปยืมซะอันนี้
อ้าวมึงไปเขาไปนอน
ก็ยี่สิบมาถึงเดี๋ยวโทษไม่ไร ขัดรายการ
เจ้าของเฮือนก็มากินข้าววะ
ลูกปลาล้านกินกับเด็กหน่อยบ่
ขึ้นนะลูก เจ้าของเฮือนก็มากินข้าววะ
ไม่มองนาง
เออถ้ากินนู่นหมู เสียสละ
รถเอา
บ่มีบนว่าง
หมอเอาปีขึ้นได้เลย
นี่อมน้องวัว
จะว่าใส่ลืมเป็น
เงียบกริบ
ย่านเจ้าน่ะอายอยู่
อย่าไปตัวอย่าง อย่างได้อำเภอ
ว้าวเห็ดคือแน่น
แม่นหมดเดียว เงียบกิ๊บตัวอย่างในอำเภอ
บ่
เต็มปากเต็มคำ
มันหลายอย่างโบติเลยว่าบ่ออก
บกคมคือเจ้าว่า
ฮะ
บกคมคือเจ้าว่า
เขามาขมอยู่อ่ะพี่แดงเห็นบอกใครตักเอาตักเอา
ถ้าเราต้มมาสั่นเทน้ำมีน้ำกินมาสั่น
เท่ต้มโดนแห้งตะขมเขาบอกเออ
แม่ก็
ข่อยยังบอกว่าไปซื้อได้มืออื่นข่อยยัง
น้องแรงไง
เสื้อข่อยยัง
หวายหวาน
ธรรมดา
หวายมันสิหวานจังได หวายเขาให้ต้ม เอามาแกงโหลด แกงเครื่องซุปเรียบร้อยแล้วจะเอาใส่เขาบอก
แต่เครื่องซุปเบิดหาจังเอาใส่
ระยะจนโต
ยำลูกโดดหน่วย หน่วยมันใหญ่นึง
สดเอาแจวนั่นนะหันเบิด
ใช่ครับหัวนั่งใกล้กันพ่อกระทา
อืมกันหน่อย
คือหลาย
บัดนอนไก่เป็นได้
ทาของทานอนไก่เป็นไหนจะบอกไก่
ตำโตตำด้วยกันนะมัน
เขาเรียกเป็นตัวข้างหัว
ไปที่หมาของตูนสิกัดเอา
พยาน
มาห้องดอกจิโปมจิรอน่ะนะ
ในเขาดูถูกได้
จากก็น้อยมากย่านเมมันโซนวางที่บ่
กันไหมมันใส่
สอนบ่คือเป็นไดวะ
เนี่ยมากินว่ามัน
กินดู
มันแง่ว่ะ
งานมึงเจ้าโบอิน
ด้วย
เรากินนี่สวยมันเจ็บ
เพราะว่าคอยดึงออกแล้วคอยก็มัน
ยังไงนะ
เอาแก้เล็บเลยเล็บมา
เอาตังหันละ
รักของเลย
หืม
ของพ่ออีหล่างานแผ่แหวก
ว้าว
มันหยองค่ะ
เรื่องว่าเดี๋ยวมาหู
สนุกมากไปไปไปซะนะ
เรื่องทุกคนไม่ตอนตอน
ผมก็เลยไปเลี้ยงไป
บ่ได้เว้ายาก
ไปหากินเราเด้อว่าถึงนี่มันกับเขาคอก
เออ
ว่าไปหาที่มือได้ไหมแต่ชาติเป็นว่า ฝึกทหารหรือบ่กันยัง
ว่าว่าเจ้ามันดังแข็ง
คนชาติเป็นว่าฝึกทหารหรือบ่เลี้ยงบ่
กูได้มากค่ะ
เบิร์ดบอสเนาะเจ้าตัง
กินไปเที่ยวมันก็เผ็ด
ใส่ไปหอยบุ้งนึงยังเต็มเลยน่ะนะ
มันหนัก
ยังยังเยอะยังเยอะเลยนะคะคุณน่ะ
สิบสิบเจ็ดสิบแปดนาที
เอาอีกเด้อไปใส่ละเอา
ไหวบ่
เออ
ไปตัวนั้น
ไปใส่บุญ
เบิด
เป็นเป็นใจเชื่องล่มเนี่ย แม่น
คอยกินตะแกรงอันนี้อีหลีได้หอยแสบอีหลีแกง
เพราะว่ามันเสียบตัวได้แท้ตัวตัวไปฟังหั่นถ้าแต่มันบดหนาอ่อนเหลียวๆจังซั่น
สามเองบ่เสร็จแม่บ่เองหย่ำบ่ได้
ขอแซ่บ
ไปกินแต่แกงตัวนี้
แต่ว่ามันบ่เริ่มมันมันขึ้น
แซ่บพี่น้อง แค่นี้เด้อก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด subscribe กดแชร์กดติดตามนั่นเด้อพี่น้อง เจอกันคลิปต่อไปเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ